สนับสนุนโดย ผดุงธรรมค้าไม้ แหล่งค้าไม้แปรรูปที่ใหญ่ที่สุด และถูกที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ด ผดุงธรรมค้าไม้ จำหน่ายไม้แปรรูป วงกบ ประตู หน้าต่าง และวัสดุก่อสร้าง ทั้งปลีกและส่ง บริการส่งถึงที่ นึกถึงไม้แปรรูปทุกชนิด คิดถึงผดุงธรรมค้าไม้ ถนนร้อยเอ็ดโพนทอง บ้านหนองผักแว่น โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม ห้า สอง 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 เจ็ด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการหลังคาอีสานเป็นรายการสารคดีทั่วไปนะคะ ที่ต้องการสื่อให้คุณผู้ชมได้รับทั้งความรู้สาระและความบันเทิงค่ะ หลังคาอีสานวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ไปที่อุทยานไดโนเสาร์ศรีเวียง และที่ศูนย์ศึกษาวิจัย และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะ แล้วไปชมกันเลยค่ะ อุทยานไดโนเสาร์ศรีเวียง อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลเมืองเก่าพัฒนา อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น เป็นสวนสาธารณะริมเส้นทาง ระหว่างทางไปอุทยานแห่งชาติภูเวียง มีพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ มีฉากหลังเป็นเทือกเขาภูเวียง อุทยานแห่งนี้สร้างเสร็จเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ การเดินทางใช้เส้นทางเดียวกับทางไปอุทยานแห่งชาติภูเวียง โดยเดินทางจากขอนแก่นถึงอำเภอภูเวียง ระยะทาง เจ็ดสิบ กิโลเมตร และเดินทางจากตัวอำเภอต่อไปอีก เจ็ด กิโลเมตร จะเห็นอุทยานไดโนเสาร์ศรีเวียง อยู่ด้านซ้ายมือค่ะ
ยืนบอกว่าแพ้ จะมองจะเห็นเราบ้าง ก็ไม่
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์จึงมีร้านค้ามาจำหน่ายสินค้ามากเป็นพิเศษค่ะ สินค้าที่จำหน่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ระลึกที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์ เช่นเสื้อยืดลายไดโนเสาร์ พวงกุญแจไดโนเสาร์ ผ้าขิดลายไดโนเสาร์ และไดโนเสาร์ของเด็กเล่นเป็นต้นค่ะ
เจ้าไดโนเสาร์ หางเจ้าก็ยาวตัวก็โตดูเจ้าสูงใหญ่อยากจะโตอย่างเจ้าไดโนเสาร์ ธอคงจะมองคงจะเห็นคนอย่างเราสักทีก็เพราะเราตัวก็เท่านี้ มันจะมีคนไหนมาแล
ในบริเวณอุทยานจัดทำเป็นสวนพักผ่อน สวนสุขภาพ มีโขดหิน น้ำตก บ่อน้ำ สวนหย่อม สนามเด็กเล่น มีหุ่นไดโนเสาร์จำลอง เรียงรายทั่วบริเวณนับร้อยตัว บางตัวสามารถร้องได้ เคลื่อนไหวได้คล้ายของจริง เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของผู้มาเที่ยวชม ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ไดโนเสาร์ที่จำลองขึ้น เป็นไดโนเสาร์ที่มีการขุดพบซากฟอสซิลในภาคอีสาน
เราคงเป็นแค่ตัวมดเธอก็เลยไม่เห็น ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์ หางเจ้าก็ยาวตัวก็โตดูเจ้าสูงใหญ่อยากจะโตอย่างเจ้าไดโนเสาร์เธอคงจะมองคงจะเห็นคนอย่างเราสักที ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์ หางเจ้าก็ยาวตัวก็โตดูเจ้าสูงใหญ่อยากจะโตอย่างเจ้าไดโนเสาร์ เธอคงจะมองคงจะเห็นคนอย่างเราสักทีก็รักเธอมาตั้งนานแล้วแต่เธอไม่มีวี่แววจะเห็นใจ ส่งยิ้มให้เธอ ก่อนใครๆ เธอทำไมไม่มองสักที แต่เธอไปเห็นคนอื่นสนคนอื่น เราได้แต่ยืนบอกว่าแพ้ จะมองจะเห็นเราบ้างก็ไม่มี เป็นแต่อย่างนี้ไม่ค่อยแฟร์ เจอกัน เธอก็ทำเมินมองข้ามหัวเราไปหมด เราคงเป็นแค่ตัวมดเธอก็เลยไม่เห็น ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์ หางเจ้าก็ยาวตัวก็โตดูเจ้าสูงใหญ่อยากจะโตอย่างเจ้าไดโนเสาร์เธอคงจะมองคงจะเห็นคนอย่างเรา เจอกันเธอก็ทำเมินมองข้ามหัวเราไปหมด เราคงเป็นแค่ตัวมดเธอก็เลยไม่เห็น ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์ หางเจ้าก็ยาวตัวก็โตดูเจ้าสูงใหญ่อยากจะโตอย่างเจ้าไดโนเสาร์เธอคงจะมองคงจะเห็นคนอย่างเรา ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์ หางเจ้าก็ยาวตัวก็โตดูเจ้าสูงใหญ่อยากจะโตอย่างเจ้าไดโนเสาร์เธอคงจะมองคงจะเห็นคนอย่างเราสักที ไดโนเสาร์ หางเจ้าก็ยาวตัวก็โตดูเจ้าสูงใหญ่อยากจะโตอย่างเจ้าไดโนเสาร์ เธอคงจะมองคงจะเห็นคนอย่างเราสักที รักเธอมาตั้งนานแล้วแต่เธอไม่มีวี่แววจะเห็นใจ ส่งยิ้มให้เธอ ก่อนใครๆเธอทำไมไม่มองสักที แต่เธอไปเห็นคนอื่น สนคนอื่น เราได้แต่ยืนบอกว่าแพ้ จะมองจะเห็นเราบ้างก็ไม่มี เป็นแต่อย่างนี้ไม่ค่อยแฟร์ เจอกันเธอก็ทำเหมือนมองข้ามหัวเราไปหมด เราคงเป็นแค่ตัวมด เธอก็เลยไม่เห็น ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์ หางเจ้าก็ยาวตัวก็โตดูเจ้าสูงใหญ่อยากจะโตอย่างเจ้าไดโนเสาร์ เธอคงจะมองคงจะเห็นคนอย่างเราสักทีก็เพราะเรา ตัวก็เท่านี้ มันจะมีคนไหนมาแล จะทุ่มเทเท่าไร เธอก็ไม่สน เป็นคนเดียวที่เธอไม่แคร์ แต่เธอไปเห็นคนอื่น สน
นะครับขอบอกเลยนะครับใครไม่ได้ถ่ายรูปในปีนี้จะเสียดายมากเลยครับพี่ทีเล็กของเรา อ่าโอเคครับพร้อมกล้องครับหนึ่ง สอง สามโอเคครับขอบ